แพ้จะได้ยิงก่อนโดยหมายเลขหกนะครับคนที่หนึ่งมองแค่
เบิ่งเชียร์ก่อนโอเคโตหนาเด้อ
คุณบอลนะครับหมายเลขหก
โอ้ถ้ามือปิดเหรอค่ะ โอ้ยบางคุณแม่
เข้าไปแล้วนะครับโอ้ ยิงลูกเลียดเข้าทางซ้ายมือผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูพุ่งผิดทางนะครับแพ้ครับ คุณเกษมให้สองพันนะครับค่าน้ำค่าน้ำโอ้ ยังโทโนสุดยอดเหมือนกันนะครับคนที่หนึ่ง อ่าแล้วก็คุณบุ๋มกับแม่แอนนะครับเป็นชนะแค่คนที่สองหมายเลขสิบ
อันว่าเจอจุ๊บ
สิบสี่ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับโอ้ยิงเข้าไป
เนี่ย
นะคุณแจ็คนะครับ ตอนนี้เมื่อคนที่สองของยางโทนเพื่อจะตีเสมอนะครับคนที่สอง ของยางโทนหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ
รถเขามาเนี่ยสิกราฟเป็นไดอย่างนี้ไปส่งนี้ด้วยแหละ
เข้าไปเหมือนกันนะครับโอ้ สุดยอดนะครับ หลอกผู้คนยิง หมายเลขสิบสามนะครับ
โอ้เห็นอยู่มันคือมันตามเกมมามันแห้งตามเกมที่ไทยคือ ปรับสักระยะหนึ่งเออเริ่มหูแล้วเออ
เรียบร้อยเหมือนกันนะครับโอ้ ใจเย็นนะครับหลอกผู้รักษาประตู
กอดกัน
ยิงเข้าไปนะครับครับคุณเติ้ลนะครับลูกติดคุณเติ้ลยิงเข้าไป แค่นั้นสามต่อสองผู้รักษาประตูของยางโทนที่ยิงเพื่อตีเสมอนะครับ เรียบร้อยเหมือนกันนะครับคนที่สามของ ยางโทน สิบเอ็ดผู้รักษาประตูนะครับของแค่หมายเลขสิบเจ็ด จะไอ้สามสิบเจ็ดนะครับจะเป็นคนยิง เรียบร้อยครับโอ้ นะครับทำท่าจะยิง เปลี่ยนวิ่งไวนะครับผู้รักษาประตู เรายังไม่มีใครพลาดนะครับคนที่สี่ของแค่ ก็ไม่พลาด ตอนนี้คนที่สี่ของ
มันเล่นมันเล่นดูเพจเลย
ยางโทนโดยราชันจันทบุตรหรือคุณเปรมนะครับ
คือว่าไทย
เรียบร้อยเหมือนกันนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับอ้าว
บอก
ในห้าคนแรกนะครับ
ตามขนาดเลยครับเนี่ย
อ่า
บอก
แต่โดยหมายเลขสี่
บอก อ๋อกดดันไปเลย
นะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เป็นห้าประตูต่อสี่อ้าว ตอนนี้ความกดดันก็
บอเส้นในการอ่านเกมบอก็ดีนะบางเทื่อหมอใจบอลมาอย่าง
เรียบร้อยเหมือนกันนะครับโอ้ หลอกผู้สาประตูอ้าวต่อไปเดียวเดียวนะครับ แมนทูแมนนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่โดยหมายเลขนะครับ อ่า ยี่สิบเก้านะครับ ไม่เข้านะครับไม่เข้าว่าอย่าวิ่งไกลครับยังไม่จบยังไม่จบครับยังไม่จบอ่ายังไม่จบ โอ้ คน เดียวยิง นะครับหมายเลขยี่สิบของ แค่ยิงไม่เข้านะครับยิงไม่เข้า
ไงแล้วแต่ว่า
ตอนนี้ยางโทน จะเป็นคนยิงคนเดียวคนแรกหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ อ่า
เราแล้วขนาดยุยา
หมายเลขสิบเจ็ดของยางโทน
ก็ได้วะ ดีละเป็นส่งเสริมให้เขาเออแต่พอมีเขาส่งเสริมเขาก็บ่ได้ไปแชมป์ ไปไปเล่นของของอำเภอครับ
เรียบร้อยครับผมโอ้
เขาบอก โอ้
สรุปผลฟุตบอลทั่วไปยางโทนนะครับ ยิงลูกโทษชนะแค่ห้าประตูไอ้หกประตูต่อห้านะครับโอ้ แต่มาแพ้เดียวต่อเดียวก็มาต้นกับแพ้เดียวต่อเดียวคนแรกด้วยกันอ่าเป็นพระรองครับปีนี้แค่อ้าวขอเชิญนักกีฬานะครับที่ หน้ากองอำนวยการนะครับเข้าแถวนะครับเพื่อทำพิธีปิดนะครับ